สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ และวันนี้อยู่ที่ Skill Up Center ค่ะ
Skill Up Center ค่ะ
วันนี้เราเองอยู่กับซีรีส์เล่านิทานดิสนีย์เกี่ยวกับวงการเจ้าหญิงว่าณวันนี้คนที่โตมากับนิทานดิสนีย์เนี่ยมองมันยังไงและในเมื่อบริบทสังคมที่เปลี่ยนไป
อืม งานดิสนีย์ อ่า
เริ่มนำเสนอคนที่จริงมากขึ้น
อ่า
คนเป็นสีเทาๆ แต่การ์ตูนยุคนี้จะไม่ขาวก็ดำอะไรเงี้ยเรามาดูว่า
อืมไปเลยสุดในแต่ละด้านอืม
มันจะเป็นยังไงและในมุมมองของเราสองคน คู่เนี้ยจะไปกันรอดไหม
เป็นยังไง โอเคมาในเรื่องเดล่า
ซินเดอเรลล่านะคะ คือเราจะพูดถึงเวอร์ชันคลาสสิก
เป็นแบบดิสนีย์ Classic เนาะอืม
ในปี 1950 สำหรับเรื่องนี้นะคะเพลงธีมเนาะคือเพลง
อืม เพลงธีม So this is love so this is love
So This is Love ก็คือ เจอกันปุ๊บ มันคือความรักเลยนะคะ
ใช่
อ่ะ เล่าเรื่องคร่าวๆซี Cinderella แต่เป็นเรื่องที่ฝังอยู่ในหัวเด็กผู้หญิงทุกคนนะเขาเชื่อ
อ่าใช่ใช่เด็ก ก็คือนี่แหละมีแม่เลี้ยงแล้วก็พี่สาวสองคนที่เป็นลูกติดของแม่เลี้ยง
อือหือ
ก็จะเลี้ยงดูแบบ Cinderella ก็จะถูกโขกสับโขกสับกดขี่สุดท้ายแล้วก็คือเจ้าชายเขาก็จะต้องมีงานเลี้ยงหาคู่ของเจ้าชาย
เต้นรำหาคู่
ก็ส่งมาสุดท้ายก็คือเอาง่ายๆเลยเอาแบบแค่ว่า
มา
Cinderella ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าแม่เลี้ยงรังแกรังแกล้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ไป
ไม่ให้ไป
เราก็ไปร้องไห้ก็เลยมีนางฟ้าแม่ทูนหัว
ขึ้นมาช่วย
บิบดีบับบิดีบูเนี่ยก็คือมาแปลงกายให้โดยที่มีกฎว่าให้ออกมาจากงานเนี่ยหลังเที่ยงคืน
เสกชุดให้เสกยานพาหนะให้
อืม ใช่ทุกอย่างเสกให้เพื่อให้แบบโอเคกลับมาหลังเที่ยงคืนไม่งั้นทุกอย่างจะหายไป ก็นางก็ได้ไปงานเลี้ยงเต้นรำกับเจ้าชายทั้งคืนเสร็จแล้ว
ได้เต้นรำกับเจ้าชาย
ก่อนเที่ยงคืนที่ระฆังตีนางก็วิ่งออกมาพร้อมกับ
รองเท้าหลุดไปข้างนึง
รถ ที่เป็นรองเท้าแก้วอันเป็นแบบสัญลักษณ์ของ Cinderella เนาะ
อือหือ
แบบเป็นลูกกรองเท้าแก้วแล้วก็มีประกาศออกมาว่าใครที่สวมรองเท้าแก้วได้เนี่ยเจ้าชายก็จะแต่งงานด้วยเขาก็ตระเวนให้ใส่แหละคนที่ใส่ได้ก็คือต้องเป็น
อือหือ
Cinderella อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรื่องก็จะประมาณนี้พี่คิดว่ามันอยู่ในความทรงจำทุกคนนะเรื่องเนี้ย
ประมาณนี้ อ่าใช่จริงๆแล้วอืม
แล้วเอาในมุมเขาก่อนเนาะ มันอยู่ฝังหัวเด็กผู้หญิงมากๆ พี่ว่าเป็น 50-60 ปี เพราะฉะนั้นทุกคนฝันว่าจะได้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงามทั้งที่เราเป็นสามัญชน
อืม อืม
ผิงว่าเราเห็นตัวอย่างเยอะแยะเลยอะไม่ว่าจะงานแต่งระหว่างพวก นะ
อืม
พวกราชวงศ์กับสามัญชนคนจะให้ความสนใจมากรู้สึกว่าความฝันที่เป็นจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นได้ในไหนราชวงศ์โดยเฉพาะราชวงศ์อังกฤษเนาะที่แบบข่าวยิ่งใหญ่
เออ มา อ่า เกรดอืม ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย
เอ อมันเหมือนผู้หญิงหลายๆคนคงฝันแหละคิดว่าฝัน
อ่าเป็นแบบเป็นภาพฝันอะที่แบบเหมือนเป็นภาพจำจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงนะซินเดอเรลล่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ซินเดอเรลล่าเนี่ย
กับรองเท้าแก้วเนี่ย
แล้วก็งงตรงที่เจ้าชายอ่ะงานเต้นรำอ่ะคือถ้าดูในเรื่องค่ะพระราชาเนี่ยเป็นคนจัดเพราะว่าอยากอุ้มหลานแหละพระราชาเป็นคนที่คนอย่างนี้บริหารเมืองเหรอวะหนึ่งคุณดองกับใครก็ได้เหรอใครจะมาเป็นลูกสะใภ้คุณก็ได้เหรอหนึ่ง
อืม อืม เออ เออ ก็ได้เหรอ ไม่แบบไม่เอาความมั่นคงเหรอ
เออทำงานบริหารงานยังไงอ่ะ
อืม คือต่อให้เปิดเรื่องมาว่าเป็นเมืองที่สงบสุขอะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเมืองอื่นเข้ามาตีนึกออกไหม
งงไหม
เออมีความแบบ
งงไหม
เป็นพระราชาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสองอีเจ้าชายเนี้ยแต่งงานกับใครก็ได้เหรอแค่เต้นรำถูกใจแล้วก็แต่งได้เหรอ
อืม
แปลกอะตรงเนี้ยแปลกผิงไม่เชื่อว่ารักแรกพบมีจริง
อืม ใช่
แต่เชื่อว่าถ้าสมมติคุยแล้วเอ้ยคนนี้คลิกหรือมีบางอย่างที่อยู่กับคนนี้แล้วมันไม่เหมือนอยู่กับคนอื่นเรามีความสบายใจอันเนี้ยผิงเชื่อนะว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้นแต่แบบเห็นครั้งแรกแล้วแบบ
อืม อืม ใช่คนนี้แน่ๆอ่า
มันไม่น่าขนาดนั้นน่ะอันนี้ในความคิดนะเผื่อบางคนก็คงเคยเจอรักแรกพบแหละถ้า
อืม
สำเร็จแต่งงานมีลูกอะไรก็ดีใจด้วยแล้วก็เมนบอกเลยว่ามันมีจริงนะคะ
เออก็ดีใจด้วย มีจริงอ่า
อ่ะ โอเค
อันนี้แบบอ่ะมองในมุมของคนที่โตมากับ
เดี๋ยว อ่ะไปก่อนก็ได้
ดิสนีย์เนาะ เราพูดตรงๆเลยว่าเราไม่ชอบเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กๆเราไม่ชอบเลยไม่ชอบที่สุดเลยในบรรดาเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมด
อือหืออือหือ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เออเป็นการ์ตูนเรื่องเดียวที่เราไม่ชอบเพราะเรารู้สึกว่าสิ่งที่คนเล่ากับสิ่งที่แสดงมันต่างกัน
อ่ะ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 
อ่ะอย่างเช่นบอกว่า Cinderella เป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยนแต่ถ้าคุณไปดูคุณจะรู้ว่านางไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่า
นางร้าย
การเต้นรำกับคนน่ะทั้งคืนน่ะทำไมจำหน้าไม่ได้อ่ะ
ทำไมจำเท้าเขาได้วะ
เออทำไมจำเท้าไม่ได้คือ เจ้าชายไม่ได้เรียนแบบหนึ่งสองสามแตะเหรอหรืออะไรนึกออกปะแบบ basic อ่ะหนึ่งสองสามแตะคือมองแต่เท้าอย่างเงี้ยเหรอ
ทั้งคืนไม่มองหน้า
ทั้งคืน หรือความมันสลัวเกินไปเลยไม่รู้หรือนางแต่งหน้าจัด หรืออะไรคือลบหน้าก็คือลืมหรืออะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เด็กอะเราไม่ชอบแล้วก็การที่วิ่งลงบันไดมาแล้วก็มีรองเท้าหลุดหนึ่งอันหนึ่งข้างแล้วก็พาตะเวนไปให้แบบผู้หญิงทั่วเมืองใส่
อ่าฮะ นี่ความคิดอีพระราชานะ
เออเรารู้สึกว่าแล้วจะไม่มีใครไซส์เท้าไซส์เดียวกันเลยเหรอ
มันอาจจะ unique ไงด้วยความเป็นรองเท้าแก้ว
อ๋อแบบ37.8.9อย่างเงี้ยเนาะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเขารู้สึกว่ามันฉาบฉวยมากเลยอ่ะมันเรื่องมันไม่มีอะไรมันไม่สนุกอะไรเงี้ยตอนเด็กๆนะรู้สึกไม่เห็นมีอะไรเลยคือสนุกสุดแค่ตอนนางฟ้าแม่นคูหนัวมาบิบดีบิดีบูคือทำทุกอย่างให้มีแบบมีขึ้นมาแบบว่ามีรถม้ามีอะไรเงี้ยแบบฟุ้งฟิ้งสวยดีแต่หมายความว่าความสนุกของเรื่องอ่ะเราไม่ชอบเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันไม่สนุกไม่มีอะไรเลย
อืมอืม เรื่อง เรื่องเนี้ยนำเสนอรักแรกพบไปและพรหมลิขิต
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ get น่ะ
คือมันเป็นรักแรกพบด้วยแล้วก็พรหมลิขิตที่ทุกอย่างเข้ามาช่วยเหลือแล้วแบบ เฮ้ยได้อยู่คู่กับคนเนี้ยทั้งที่ลำบากเลยเราไม่น่าจะช่วยกันเราไม่น่าจะเจอกันได้เขาว่ามันนำเสนอแง่นี้นะ
อ๋อ อือหือ
อ่ะแล้วคำถามสำคัญคิดว่าคู่นี้ไปกันรอดไหม
ไม่รอดหรอก
เพราะ
โหหน้ายังจำไม่ได้เลย
<laughs> เขาคิดว่าคู่นี้ไปกันไม่รอดแล้วเขาไม่ได้คิดว่า Cinderella รักเจ้าชาย เจ้าชายอาจจะรักที่รูปโฉมซินเดอเรลล่านะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าคิดดูดีๆเจ้าชายเป็นบุคคลที่ พี่สาวสองคนอะเลี้ยงอะอยากได้อยากให้แก้แค้นหรือเปล่าสอง
อ่า อ๋อ
ตัวเองอยู่บ้านเนี้ยสถานการณ์ยากลำบากถูบ้าน
อืมถูกบ้าน
ทำความสะอาด
แต่ไม่เคยทำเองนะ
น้องหมาน้องหนูงูเห่าทำให้
นกนกหนูเห่า <laughs> ไม่
คือรักเจ้าชายเพราะเจ้าชายสามารถพาออกจากสถานการณ์ที่เจออยู่ได้
อ๋อ ทำให้ตัวเองไม่ลำบากใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็พาออกจากบ้านนี้ไม่พอได้แก้แค้นอีก
อืม
ฉันได้คนที่เธอไม่ได้นะ
แล้วประเด็นว่านางมาเป็นเจ้าหญิงนะจ๊ะ
ใช่ไหม
ใครจะกล้าแตะนาง
ถูกไหมเขาว่า
อืม
Cinderella ไม่รักเจ้าชายหรอ
อ่ะเราพูดกันถึงแค่ภาคแรกนะเราจะไม่ถึงภาคสองภาคสามนะ
อ่าฮะ
อันนี้เอาภาคแรกเลยนะเอาแค่จบที่ว่าเออนางราชรถเข้าวังแค่นั้นนะ นางเป็นเจ้าหญิงที่ไม่มีใครแตะเลยนะ
อ่ะ เออ
แล้วเป็นอนาคตราชินีเชียวนะ
ไม่มีใครกล้าทำอะไรนางนะ
เออ กัดรองเท้าแก้วอันเดียวเนี่ย
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าชายเนี่ยก็รัก
อืม
Cinderella เพราะเปลือก
อืม
ในชุดวันที่มาถ้าใครดูในเรื่องนะคะนางเด่นมาก
นางมาช้าด้วย
นางมาช้าและเจ้าชายกำลังยืนรอด้วยความเซ็งนางเดินเข้ามาชุดก็พอนะอุ้ยนางรู้แล้วว่านี่คือสายตาของเจ้าชายนางหมุน
หมุน
ให้ดูเด่นขึ้นกว่าเดิม เพื่อจะได้เต้นรำกับเจ้าชายทั้งคืน
อืม
ผิงว่าถ้ามองกับ relate เมื่อกี้ว่าเขาอยากแก้แค้นเขาอยากเอาตัวเองออกจากสถานการณ์นี้
อืม
ผิงคิดว่าเขามีความทะเยอทะยานนะในการทำให้ตัวเองให้เด่นแล้วแบบ ได้เต้นกับเจ้าชายทั้งคืนแต่อย่าลืมนะว่า
คือ
สามีกับพ่อสามีมันไม่ฉลาดเลยหนึ่งจำได้พ่อสามีก็ทำอะไรก็ไม่ได้แต่อย่างว่าน้องคนมันแบบอยู่ในจุดนั้นแล้วอะนะคะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผิงได้จากเรื่องนี้ผิงคิดว่าเจ้าชายรัก
เออ อืม
Cinderella เพราะเปลือกเพราะความงามละกัน
ความงาม
ส่วน Cinderella รักเจ้าชายเพราะอยากหนึ่งพาตัวเองออกจากสถานการณ์ได้สองอยากแก้แค้นเท่านั้นเอง
แล้วจริงๆแล้ว Cinderella เป็นคนร้ายนะเพราะว่า จากที่แบบ รองเท้าแก้วแตกอะแล้วนางบอกอ๋อไม่เป็นไรมีอีกอันหนึ่งทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอืม
เป็นไง ถูกไหม
อืม
แบบกะแบบแล้วถ้าว่าวีที่ออกจากบ้านนะคิดสินางคงเดินแล้วแบบ
เออ ก็คือได้อะนะ
ก็ได้ไง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
นางไม่ใช่คนดี
เราก็คิดว่าไม่รอดแล้วทุกคนล่ะมี Cinderella ในความทรงจำอย่างไรแล้วก็เวอร์ชันที่เราดูก็ไปดูกันได้แล้วก็คอมเมนต์มาบอ่กหรือคิดเห็นอย่างไรนะคะคิดว่าคู่นี้ไปรอดไม่รอดคุณอาจจะคิดต่างจากเราก็ได้นะ
อืม ใช ใช่อาจจะโรแมนติกเฮ้ยเขาเป็นแบบ
เฮ้ยรักแรกพบอะไรอย่างเงี้ยรักแท้
รักแท้ เขาก็แค่แบบตามหาความรักหาพิสูจน์ความรักต่อให้แบบเป็นรองเท้าก็เป็นรองเท้าที่ไซส์พิเศษ
อะไร หน้าตาเหยียดมากและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ <laughs> คลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย